สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญที่เคยค้างกันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อสุดเหรียญนี้นั่นเอง คราวที่แล้วเนี่ยผมรีวิวเหรียญหยดน้ำรุ่นนี้ไปนะครับ เป็นเหรียญเมืองทองลาภผลพูนทวีนะครับ ออกในปีเดียวกันนะครับ ก็คือปี สองสอง นั่นเองนะครับ แต่จะเป็นคนละพิมพ์คนละรุ่นกันนะครับอ่าวันนี้เราจะมารีวิวเหรียญหยดน้ำรุ่นนี้นะครับนี่ เหรียญหยดน้ำรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้นะครับจะไม่มีชื่อรุ่นที่เรียกเป็นทางการนะครับ แต่เขาจะเรียกตามลักษณะของเหรียญแล้วก็ปีที่ออกนะครับ ก็คือเหรียญเนี้ยจะเป็นพิมพ์ทรงหยดน้ำที่ออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเขาก็เลยจะเรียกชื่อตามลักษณะขององค์พระนั่นเอง จะมีการจัดสร้างเนี่ยเท่าที่พบเห็นกันเลยนะ มีเนื้อกะไหล่ทอง แล้วก็เนื้อทองแดง ซึ่งเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะแบ่งแยกด้วยกันประมาณสองโซนเนื้อนะครับ ก็คือจะมีทั้งทองแดงรมดำแล้วก็ทองแดงมันปู เท่าที่พบเจอส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเนื้อทองแดงมันปูโซนเนื้อแบบนี้ สีของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากรมมันปูในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับ สีจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ส่วนใหญ่จะพบเจอในเหรียญนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นพระเหรียญแบบนี้ ผิวประมาณนี้ โอกาสความแท้เนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากนะครับ พิมพ์พระรุ่นนี้นะครับก็จะมีลายกระหนกนะครับนี่ ลายกระหนกบริเวณด้านบนด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งมีเสือเพ่นหรือเสือกระโจนนะครับ อยู่ตรงบริเวณด้านล่าง มีปีพศ มีการต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อสุดจะต้องคมชัดนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูพระเหรียญกันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นร่องรอยเครื่องมือของช่างไหมครับ ร่องรอยเครื่องมือช่างที่เกิดจากการแกะบล็อกจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เบ้าตาที่ค่อนข้างลึกในตาที่กลมเป็นเม็ดเกิดจากการแกะบล็อกนะใบหูของท่านท่านผู้ชมดู ใบหูจะค่อนข้างคมเลยนะครับนะ ขึ้นเป็นสันแบบนี้เลยนะตามนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูบริเวณสังคตินะครับ บริเวณสังคตินะครับ เราจะเห็นโค้ดหนึ่งตัว โค้ดหนึ่งตัวที่ตอกอยู่นะครับ โค้ดจะต้องคมชัดแล้วก็ลึกแบบนี้เลยนะครับ แล้วจุดต่อมาที่อยากจะให้ดูกันนะครับ ก็คือนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นความคมชัดของตัวหนังสือเขาไหมครับ เนี่ย เป็นแท่งแบบ สวยเลยครับ เนี่ย เป็นแท่งแบบสวยงามเลยนะครับเนี่ยตามนี้นะครับคำว่าวัดกาหลง ให้ดูอีกด้านหนึ่งนี่ อีกด้านหนึ่งก็จะต้องคมชัดไม่แพ้กันนะครับ เนี่ยครับ ความจริงเหรียญหลวงพ่อสุดเนี่ยเป็นเหรียญที่ดูไม่ยากนะถ้าเรามีพื้นฐานในการดูพระเหรียญระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถแยกแยะเก๊แท้ได้นะครับเขาจะเห็นร่องรอยเครื่องมือของช่างได้ชัดเจนนะครับดูได้จากเสือนะท่านผู้ชมเห็นไหมมีร่องรอยการแซะบล็อกนะครับเครื่องมือของช่างต่างๆนะครับเป็นหลักฐานที่บ่งบอกเลยนะว่าเหรียญรุ่นเนี่ยแกะบล็อกสดนะครับบริเวณด้านหลังก็จะเป็นยันตะกร้อซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อสุดเลยก็ว่าได้นะครับผิวองค์พระจะไม่มีเส้นเสี้ยนนะครับแต่จะเรียบตึงไปเลยนะครับตัวอักษรจะเป็นแท่งที่ดูแล้วสบายตานะครับ แล้วก็รอยเหยียบเหรียญนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมรอยเหยียบเหรียญเนี่ยเขาจะมีเส้นหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ย เป็นขีดยาวๆนะครับหนึ่งขีดตรงนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงแล้วใช้ตัวตัดตัวเดียวนะรอยตรงเนี้ยน่าจะมีด้วยกันทุกองค์นะครับแต่ถ้าเกิดมีตัวตัดเกินหนึ่งตัวเนี่ยรอยเหรียญตรงเนี้ยก็อาจจะไม่มีก็เป็นได้นะครับหูเหรียญจะค่อนข้างเรียบนะครับนะกลมสวยงามนะครับมีรอยปิ้นเล็กน้อยตรงบริเวณด้านหลังนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับข้างตัดข้างตัดก็จะมีฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับฉีกขาดครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ฉีกขาดนะครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าพลิกดูตัวตัดแล้วเนี่ยเป็นรอยลักษณะประมาณนี้นะโอกาสแท้เนี่ยผมว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าหลักการตรงนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ดูพระเหรียญรุ่นอื่นๆได้ด้วยนะครับทั้งธรรมชาติองค์พระความคมชัดนะครับหูเหรียญที่จะต้องเรียบนะครับตัวตัดที่จะต้องมีการฉีกขาดครึ่งหนึ่งเนี่ยหลักการเนี้ยก็จะสามารถใช้แยกแยะพระแท้พระเก๊ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าพามารับชมแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดีครับ